สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกร้อยสิบแปดแล้วนะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่หกร้อยสิบแปดกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง รายการที่สาม วันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัล จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ด้านหลังเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันของท่านมีเพียงอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่าน ท่านใดปิดทันจองทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน หรือจะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจารโรวัดป่าถ้ำขามนะท่าน เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านสวยๆเลยนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ วันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะท่านขอเปิดด้วยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญรุ่นโยนสะหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ท่านวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ประเภทนะคะ เป็นเนื้อทองแดงได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ ท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านแล้วนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านมาดูหน้าเหรียญกันนะคะ เหรียญงามมากๆค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ที่สำคัญต่อโค้ดนะท่าน นี่ค่ะ มีโค้ดนะคะ มีรอยจานนะคะ ยันอักขระบนเหรียญค่ะ ลายเส้นคม ลายเส้นลึกนะท่านงดงามมากๆค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะท่าน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านได้รับชมกันชัดๆค่ะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะท่าน ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รุ่นนี้นะคะ ท่านดูนะคะ จุดแรกค่ะ ท่านเห็นตรงรอยจานตรงนี้ไหมคะ มีรอยจานนะคะ บนเหรียญของท่านงดงามมากๆค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดพร้อมห่วงเดิมๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รอยจานนะคะ หน้าเหรียญท่านนะของท่านท่านดูนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่าน ลายเส้นตรงหน้าผากนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ สมกับได้รับรางวัลมาของท่านเหรียญนี้นะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อทองแดงค่ะ ด้านข้างนะคะท่านด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะท่านรายการนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ให้ทานกันนะคะท่าน แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ท่านดูนะคะ องค์งามแบบนี้นะคะ ท่านต้องไม่พลาดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ รายการนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าค่ะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นเนื้อทองแดงได้รับรางวัลที่หนึ่งเช่นกันของท่านลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณท่านเยอะนะคะ ท่านใดนะคะ อยากเก็บศึกษาเก็บสะสมน้ำท่านเหรียญพ่อคูณปีหนึ่งเก้ารายการนี้ต้องไม่พลาดค่ะ เป็นเหรียญที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ เป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากๆค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะ ในการประกวดอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ ท่านดูค่ะต่อโค้ดงามๆเลยนะคะ รอยจานยายันอักขระท่านชัดของท่านนี่ค่ะ มีรอยจานนะเป็นจานมือค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ สมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ท่านดูเนื้อนะคะ เนื้องามมากๆค่ะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธตัวหนังสือท่านนะคะ งดงามมากๆท่าน ต่อโค้ดนะคะ เหรียญงามค่ะ ดูมุมไหนเหรียญก็สวยเหรียญงามนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ จมูกโด่งค่ะท่าน นี่ค่ะ รอยจานท่านเต็มนะคะ เป็นเหรียญจานมือนะคะ ท่านดูนะคะ รอยจานคมๆเลยนะคะ พร้อมห่วงๆเดิมๆค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธปีหนึ่งเก้าค่ะท่าน วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะคะ เป็นรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะ แบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่าน รายการนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศนะคะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะท่านเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะ กรุวังหน้าวัดพระแก้วจังหวัดกรุงเทพค่ะ ประเภทเป็นพระเนื้อผงได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องของท่าน นี่ค่ะ เนื้องามๆเลยค่ะท่านมวลสารดั้งเดิมเป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะท่าน เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะ กรุวังหน้าค่ะ รายการหมายเลขสามวันนี้เปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่ากันค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ องค์งามๆแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์หากันยากนะคะ ท่านดูคราบกรุนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันกันนะคะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะท่านนี่ค่ะ มวลสารดั้งเดิมนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านดูนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ เห็นเนื้อนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อผงของท่านด้านหลังท่านดูนะคะ เนื้อไม่แตกไม่บิ่นใดๆทั้งสิ้นน้องท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์กรุวังหน้าวัดพระแก้วนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านไม่พลาดนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะคะ วัดป่าถ้ำขาม วัดป่าอุดมสมพรนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ศิษย์ทอสร้างถวายบูชาครูปีศูนย์เจ็ดชุดกรรมการค่ะท่าน ท่านจะได้ได้รับทั้งหมดสามเหรียญสามเนื้อเลยนะคะ พร้อมชุดกล่องกรรมการสีน้ำเงินชุดนี้ค่ะท่าน นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันได้ง่ายๆนะท่านชุดกรรมการนะคะ หากันยากจริงๆค่ะ วันนี้นะคะได้มาเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ แต่ละเหรียญท่านดูค่ะ เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าหน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูเหรียญแรกมารับชมเหรียญแรกกันค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญสวยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้กับท่านค่ะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านแบบนี้เลยนะคะ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายปีศูนย์เจ็ดค่ะ มาดูองค์ที่สองกันต่อนะคะ เหรียญงามทั้งสามเหรียญค่ะท่านน่าเก็บมากๆเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พระอาจารย์ฟันอาจารย์โรองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะท่าน ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดหน้าตาท่านเต็มงดงามมากๆค่ะ เหรียญงามนะคะ หมายเลขสี่นะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะท่าน รายการนี้นะคะได้แบ่งปันมาพร้อมสร้อยเลยนะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมใส่กรอบพร้อมสร้อยเลยนะคะ หนูไม่ถอดสร้อยใดๆทั้งสิ้นค่ะ ได้มาอย่างไรขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ลูกค้าช่องปัญญาในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่าน นะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะ รายการนี้นะท่านจะได้รับพร้อมสร้อยด้วยนะคะ หนูขอแบ่งปันให้เลยนะท่านไม่ถอดสร้อยใดๆทั้งสิ้นนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคุณท่าน หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เนื้อค่ะคุณท่านเนื้อนะคะ งดงามมากๆค่ะ จะออกสีเขียวนะคะท่าน งดงามมากๆค่ะ พร้อมสร้อยไปเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเสาห้าค่ะท่าน รายการนี้ขอปอแบ่งปันเลยนะคะ องค์นี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ พระสมเด็จค่ะท่าน องค์งามๆแบบนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมสร้อยเลยนะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้น้องท่านเป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้ก็งดงามมากๆค่ะ หน้าตานะท่านหน้าตาท่านชัดนะคะ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดค่ะ นี่ค่ะ องค์เล็กนะคะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมสร้อยเลยน้องท่านหนูได้แบ่งปันมานะคะ วันนี้ขอปล่อยให้กับคุณท่านนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคุณท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเม็ดแตงนะคะ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ ขออนุญาตสักครู่ค่ะ สร้อยเส้นยาวอยู่นะคะ ท่านสามารถสวมขึ้นคอได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ หนูไม่ถอดสร้อยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้แบ่งปันองค์พระมาอย่างไร วันนี้ขอนะคะ แบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาในสภาพเดิมๆสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่าน เม็ดแตงหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่านพระครูนะคะ วิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะ นี่ค่ะ เป็นองค์เล็กนะคะ ท่านผู้หญิงนะคะ พี่ผู้หญิงก็สวมขึ้นคอได้สวยๆเลยนะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้แบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ รายการนี้ค่ะคุณท่านเป็นน้ำเต้านะคะ ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะท่าน นี่ค่ะ เรียกกันว่าเป็นคอน้ำเต้านะคะท่านของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ ผูกด้วยสายสิญจน์ผูกด้วยผ้ายันนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ ท่านใดสายวัตถุมงคลสายเครื่องรางไม่พลาดของท่าน เป็นคอน้ำเต้าของหลวงพ่อสดปากน้ำนะคะ งดงามมากๆของท่าน แบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้เป็นลูกสะกดนะคะ องค์นี้เป็นเม็ดเล็กของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ท่านสังเกตนะคะ นี่ค่ะ มีรอยจานยันอักขระนะคะ โดยรอบเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นลูกสะกดนะคะ ของหลวงพ่อเดิมค่ะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรอยจานงามๆค่ะ เป็นจานมือนะคะ ท่านดูนะคะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ ไม่พลาดของท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้ารายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญครบหก หกรอบนะคะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะท่าน เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดชุดกรรมการนะท่าน เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ เป็นรุ่นเสือเพ่นนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดเป็นรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ของหลวงพ่อสุดค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะ หลวงพ่อสุดรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะเหรียญงามมากๆเลยนะคุณท่านปีหนึ่งเจ็ดรุ่นเสือเพ่นค่ะ หน้ากากทองนะคะ หลวงพ่อสุดค่ะคุณท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมกรอบสายเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะ เป็นพระสังวรพิมลนะคะท่านหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ กทมเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะท่านเนื้อทองแดงค่ะ ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ท่านสามารถนำเหรียญไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะท่าน เหรียญงามมากๆเลยนะคะ พระสังวรพิมลเถรนะคะ หลวงปู่โตะค่ะท่าน นี่ค่ะ รอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะคะ สองฝั่งซ้ายขวาของท่านหน้าท่านเต็มดวงตานะคะ จมูกของท่าน หน้าท่านชัดหน้าตาท่านเต็มแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดด้านหลังเป็นหลังพัดยศค่ะท่านเส้นสายฝนวิ่งคมๆเลยนะคะวัดประดู่ชิมพีค่ะกรุงเทพนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้น้องท่านองค์นี้เป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะคุณท่านเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ วันนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธานะคะต้องไม่พลาดค่ะท่าน เนื้อดินยอดนิยมเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่าน แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านดูด้านหลังนะคะเนื้อดินท่านเต็มไม่แตกนะคะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้เป็นพระ เป็นพระผงสุพรรณนะท่าน พระผงสุพรรณเนื้อดินเผาเช่นกันค่ะเป็นเนื้อดินยอดนิยมนะคะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยค่ะท่าน นี่ค่ะพระกุนะคะท่านใดสายเก็บพระกุต้องไม่พลาดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยน้องท่านรายการนี้นะคะองค์งามเนื้องามแบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอค่ะท่าน พระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะคะ ท่านดูนะคะอกท่านเต็มค่ะฐานท่านเต็มนะคะพระซุ้มกอ เนื้อสวยมากๆเลยน้องท่านอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานค่ะ เขี้ยวเสือนะท่านดูนะคะ รอยจานยันอักขระตรงบนเสือน้องท่านงดงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเขี้ยวตัวยาวอ่าเป็นเขี้ยวปากอ้านะคะท่าน อยู่ในเลี่ยมกรอบอีกทีนะคะท่านใดสายเครื่องรางไม่พลาดค่ะตัวนี้เป็นของหลวงพ่อปานนะคะหลวงพ่อปานท่านจะเด็ดเรื่องเครื่องอ่าเครื่องรางเขี้ยวเสืออยู่แล้วค่ะท่าน รอยจานบนตัวนะคะงดงามค่ะ รายการนี้แบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเช่นกันค่ะท่านองค์นี้เป็นเขี้ยวตัวยาวนะคะแล้วก็เลี่ยมกระเช้าน้องท่านเป็นเลี่ยมกระเช้าเงินเก่านะคะ ท่านดูค่ะ เป็นเขี้ยวนะคะตัวยาวปากอ้าน้องท่านรอยจานชัดเจนเลยนะคะ เครื่องรางของขลังนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกระเช้านะคะเป็นเลี่ยมจับขอบค่ะท่านดูนะคะ เงินเก่าเงินผสมเลยนะคะเขี้ยวตัวยาวรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกรายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดตัวทอใต้ฐานนะคะวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีศูนย์ห้าค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นหลังหนังสือด้วยนะท่านเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะตัวทอใต้ฐานนะคะท่านดูนะคะ หน้าตาท่านเต็มหน้าตาท่านชัดลายเส้นคมๆเลยทุกท่าน แบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ตัวทอใต้ฐานนะคะหลังเป็นหลังหนังสือปีศูนย์ห้าค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นเจ้าสัวของหลวงปู่บุญค่ะท่าน วัดกลางบางแก้วนะคะ รุ่นเจ้าสัวนะท่าน ได้รับองค์พระไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบสวยๆให้กับท่านเลยนะคะพร้อมหัวหัวค่ะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆนะคะท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังค่ะรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะเหรียญนี้แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดวันนี้นะคะท่านเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ เหรียญงามมากๆค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านนะคะท่านดูตรงหัวตรงนี้นะคะก็จะเป็นท้าวเวสนะคะพร้อมหัวหัวให้กับท่านค่ะ และที่สำคัญท่านเห็นไหมคะ รอยจานนะคะโดยรอบเหรียญเลยนะท่านเนื้อทองแดงรมดำค่ะเนื้อเข้มๆแบบนี้เลยนะคะท่าน แล้วก็มีรอยจานเต็มนะคะต่อโค้ดคำว่านำฤกษ์ด้วยค่ะ แบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรายการนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์พระรอดหรือเปล่าน้องท่านหลวงพ่อทวดนะคะเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะ องค์งามนะคะท่านเนื้อเก่าเนื้องามค่ะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ นี่ค่ะท่านดูนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน รายการนี้นะคะขอแบ่งปันของท่านที่ องค์นี้นะคะ ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีของท่านองค์นี้นะคะ ลายกระหนกข้างท่านดูนะคะ ลายกระหนกข้างชัดๆค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกันสามดอกค่ะ เป็นเนื้อผงใบลาน นิ้วมือท่านชัดนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะ แบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงปู่โตนะคะ องค์งามแบบนี้นะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเนื้อผงเกสรของท่านองค์นี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะคะ นิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะ เนื้อผงเกสรจะออกสีเหลืองๆนวลแบบนี้นะคะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงปู่โตไม่พลาดค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะ เป็นจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเขาท่าน องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงเกสรนะคะ ท่านดูเนื้อนะคะ เนื้อเก่าเนื้องามมากๆเลยนะท่าน ค่ะ คราบปิ้นเนื้อปิ้นนะท่าน เลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ วัดประดู่ชิมพีของท่านองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอปิดท้ายด้วยปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองเช่นกันค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะท่าน เนื้อผงใบลานจะออกสีเขียวนะท่าน นี่ค่ะงดงามท่านดูแขนนะคะ ดูขาค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกนะคะ เลี่ยมกรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันด้วง ท่านดูเนื้อปิ้นดูดูค่าปิ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทานจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณท่าน ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอด ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะคะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆวันค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคุณท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ